เขามาฮอดทุ่งนา มาฮอดเถียงนาแล้ว มื้อนี้
สมมุติน้ำ
โอ้ย เบิ่งข้าวติล่ะพี่น้อง ข้าวมาคืองามคักแท้ โน่น โอ้ย ข้าว โอ้ สุดยอดเลย เพียงหน้าผากมับ ห่างดำห่างๆ นี่ โอ้ ข้าว สุดยอดเลย ตำถั่ว
เออ ตำแซ่บ
ตำถั่ว
โอ้
ใส่รถละ
เออ ใส่รถแล้ว
ตำถั่วปลี
จับผู้ละอันก็ได้ดอก ยังเช้าอยู่ดอก
เช้า ยังเช้า
ใส่ละพ่ออีสาน ไปให้แก่ติล่ะ เหล้านะ เออ หาเพิ่นกินรัดเช้า เขาเหล้านะ เป็นหยังดอก
ปวดแอวบ่
เออ แก้ปวดแอวนะ ไปให้หมู่เพิ่นแก้ติล่ะ
โอ้ มีมือกล้องมานำเนาะ
โอ้ พวก
เอฟซีมานำ
เอฟซีมานำ หลายอยู่เด้แถวนี้ เอฟซีได้มาอยู่แถวนี้
เขาเด้อ
ถือว่า
เห็นแล้วบ่บ้องน้อยน่ะคุณจ้าง
เห็นอยู่
อันเด้ เอาไปหมดแล้ว
ก็เกลือเขาคือเขาบ่
ไหน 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 ย่างไป ย่างไป ย่างไป
เอาย่ายนั่นแต่ว่าย่าย
บอกพ่อแม่
มันเป็นตุ๊กตา
ลมวอยๆ เออ
เฮาว่าใส่บัวใส่หนูเลี้ยงนี่น้องไปยง เฮาบ่จักได้ เฮาจักแต่ I love you เฮาว่า กูบ่มักมึง กูมักอีหนูเลี้ยงเรา
ไม่เอาแล้ว
กินตายจะบอกว่า
จำรัด โอ้ย มันล้างที่ โอ้ เออ อัน ปาที่
เอาขึ้นโกนเลย
บ่ เพิ่ม มันต้องเอาตีนรถเก่าอันมอเตอร์ไซค์ของพ่อซะก่อนไหม ยังถ่ายรูป
จะทอดแต่แค่ไว้ ก็เรียกว่าจะบอกว่า
อาหารเที่ยงมื้อนี้
สามคนทั้งนั้น
โอ้
อีปอนไปทางไหนปอน โอ้ อยู่พุ่น บ่เห็นเลยนี่ได้
ข้าวตำหุ่ง
หมอ
นั่งลง ถ้าผมนั่งลงมันสิตีลังกาได้นี่
โอ้ หัวขามันไง
เอามาแน่สอน
ไข่แมงวันเลย
หลายอยู่เด้อ หลายหลาย
ไปหยอกอยู่พี่ มาได้
ตำบักหุ่งเหิม โอ้ สุดยอดเลย
เขาเกี่ยวข้าวแหม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ้านนาท่าม บ้านนาสมบูรณ์เกี่ยวข้าวว่าซั่น
มาเพิ่มกับห้วยเลย
เบิ่งพี่น้อง บ้านนาท่ามเกี่ยว บ้านนาสมบูรณ์เกี่ยวข้าว บ่จักหญ้าจักหยังก็เกี่ยวไปเรื่อยๆ ว่าซั่น โอ้ย โอ้ ไฮ่นี่ของแท้เด้อบัดนี้
โอ้ พากันลงมือเกี่ยวข้าว อ้าว เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็เมือดอก บ่แม่นข้าวเฮาดอก เกี่ยวแล้วก็เมือโลดเฮา โอ้ย เกี่ยวแล้วเมือเลย ข้าวก็บ่แม่นข้าวเฮาวะนี่ อยู่เฮ็ดหยัง แล้วล่ะ
เอา
<laughs>
หลายๆ ลูกเด้อ หลายๆ
ไปหยอกอยู่พี่ มาได้
ตำบักหุ่งเหิม โอ้ สุดยอดเลย